วันนี้เราจะไปไหนกัน
ไปโรงพยาบาลเตรียมตัวรอคลอด
โอเค
ไป
ไปยัง
แต่ยังไม่เสร็จ
กำลังเดินทางนะครับตอนนี้ ออกจากบ้าน
ตอนนี้ก็เปลี่ยนชุดรอนะครับ รอเข้าห้องนะครับ เตรียมตัวรอคลอดนะครับ รอคลอดพรุ่งนี้ ก็มีพี่สาวมาคอยให้กำลังใจนะครับผม เข้าไปแล้วครับผม ผมก็นั่งรอไปดิ ก็มาจ่ายเงินก่อนนะครับ มัดจำ 10,000 บาท ตามด้วยการบริจาคเลือดนะครับ ก็กรอกข้อมูลครับ นี่ฮะ เรียบร้อยครับ เจาะไปเรียบร้อยครับ นี่ ดูจากรูได้ครับ รูเบ้อเริ่มเลยครับผม เจ็บครับ แต่ก็ทนได้ครับ ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมง 10 นาทีนะฮะ เอาขนมมาส่งนะครับ
รอจะทุ่มเลย เอาของมาเพิ่ม นี่ ผู้อุปการะคุณ
ก็วันแรกก็จบไปครับ แอบเห็นอยู่ตรงมุมนู้นนะครับเนี่ย พรุ่งนี้ต่อ EP 2 ครับ เตรียมตัวรอคลอดครับ ขอบคุณครับ